นี่เราอยู่กันที่วัดป่าโคเปนเฮเก้นนะคะ โอ้ดีจังเลย มีวัดที่โคเปนเฮเก้นด้วย หมุนหมุนหมุน <laughs> ดีค่ะพี่เอ วันนี้เรามาถวายสังฆทานอาหารแห้ง นี่นะคะเราอยู่กันที่วัดป่าโคเปนเฮเก้นค่ะ หมุนหมุนหมุน <laughs> ทำคอนเทนต์ค่ะ อยู่ที่วัดค่ะ พี่เอ พี่เอ <laughs> พี่ทอม พี่ทอม หมุนหมุนคนเยอะเลย โอ้โห วัดป่าโคเปนเฮเก้นนะคะ ตอนนี้มีพระอยู่สามองค์ เรากิน นี่ ดีจังเลย
ถ่ายตูด
นี่นะคะกำลังตักบาตรดีจังเลย
ดูแลแล้วก็เข้าใจตัวเองให้มาก เพื่อที่จะอยู่กับสิ่งต่างๆที่เราได้ที่เรามีที่เราเป็นได้ดีนะคุณพระท่านขึ้นมาแล้วสังฆทานให้โยมกล่าวถวายคุณนี้เราก็
ถวายสังฆทานแล้วนะคะ พระสามรูป
แล้ววันต่อไปก็เป็นวันไหว้นะไหว้เขาก็ไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้ขอพร
เป็นวัด คนเยอะๆเลย
แล้วก็วัน